ครับตอนนี้ก็อยู่ท้ายเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ ตอนนี้ไทบ้านเริ่มลงแล้วนะครับ คนหลายแห้ง โอ้ย เป็นคนครับนะ เฮ้ยผมมองขึ้นแล้ว คนไหนคนลงแล้วครับเนี่ย มืดตึ๊บ เดี๋ยวแต่ผู้ใดมาเด้อวันนี้ เบิ่งคนครับนะ หลายคักหลายเนี่ย นี่ครับ ผู้ใดก็มีนะครับ บางคนครับนะ ยาวไปครับมันนี้มืดขึ้นแล้วมันนี้ ปลาแปบปลาซอย ปลากดนะ หลายแห่ง
ไปทางล่างไปยืนหันเสีย อะไรได้คุยอยู่เทิง
โอ้คนครับปลาแปบ ปลาแปบ นี่ของเข้าไปงอนนี่ ยิ่งกว่าเอาบุญ
ยังผม มีมีดปะ
หลายครับหลายนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พูดอะ เอาไปว่าอะไรพูดหลายครับ